ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายที่เครดิตไว้ในแบบภงด50ไม่สามารถใช้หักในปีถัดไปได้ค่ะอาจารย์สรรพากรแนะนำให้ปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามทันทีแบบนี้ถูกไหมครับจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากบุคคลธรรมดาหักณที่จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นำส่งด้วยแบบอะไรนะครับอยากให้อาจารย์ไลฟ์เรื่องการคิดค่าเสื่อมอาคารสำนักงานของตนเองอาคารสำนักงานกิจการเช่าควรคิดค่าเสื่อมราคากี่ปีภาษีถูกหักณที่จ่ายใช้ไม่หมดภายใน1ปีสามารถนำไปใช้ปีถัดไป เคยถามสรรพากรไปว่าภาษีเงินได้หักณที่จ่ายที่เครดิตไว้ในแบบภงด50ไม่สามารถใช้หักในปีถัดไปได้ค่ะอาจารย์สรรพากรแนะนำให้ปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามทันทีแบบนี้ถูกไหมคะไม่ถูกนะครับ คือภาษีหักณที่จ่ายที่เครดิตในแบบภงด50เนี่ย นะครับคุณจะต้องหักในปีนั้นเลย นะครับสมมติว่าในปี63เนี่ยเราถูกหักไว้ 30,000 บาท แล้วในปี63เนี่ยคำนวณภาษีนิติบุคคลแล้วเสียภาษีไป 10,000 บาทคุณก็ได้คืนอีก 20,000 บาท นะครับคุณก็ติ๊กขอคืนในแบบโอ้ก็ติ๊กขอคืนในแบบภงด50นั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นน่ะลืมไปนะก็ติ๊กว่าไม่ขอคืนก็ยังสามารถขอคืนด้วยแบบค10ภายใน3ปีนับแต่ปีแห่งการยื่นแบบก็คือนับแต่31ธันวาคม63ฉะนั้น หมายความว่า โอก็สามารถขอคืนได้ นะครับขอคืนด้วยแบบภงด50หรือขอคืนด้วยแบบค10แต่สมมุติว่ามันเหลือมา 20,000 นะครับมันเหลือ 20,000 ติดไว้ในบัญชีแล้วพอปี64รอบบัญชีปี64เราเสียภาษี 10,000 บาทแล้วเราจะเอา 20,000 นี้ไปหักเครดิตเนี่ยอันนี้หักไม่ได้ นะครับไม่แน่ใจว่าผมจะตอบตามคำถามที่โอถามหรือเปล่านะครับคือถ้าเราเอาไปหักคนละรอบบัญชีหักไม่ได้ให้ไปขอคืนเอา นะครับแต่ให้ปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามทันทีอันนี้ก็ นะครับอย่างว่านะสรรพากรเขาอาจจะ มีนโยบายนะครับสำหรับแต่ละท้องที่ว่าเอาเงินออกจากหลวงให้น้อยที่สุดแต่ความจริงที่ผมคิดว่าแนวคิดของสรรพากรยุคใหม่เนี่ยเขาก็อยากให้นะเขาก็เห็นใจผู้ประกอบการนะยกเว้นแต่เจ้าหน้าที่บางพื้นที่ที่อาจจะข้อมูลยังไปไม่ถึงจากส่วนกลางนะครับอาจจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ไม่ได้เปิดฟังข่าวสารเนี่ยนะครับก็เลยยังแนะนำให้ปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะครับถ้าเรามีสิทธิ์เนี่ยและเรามั่นใจเอกสารเราครบถ้วนถูกต้องอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ขอคืนให้ผู้ประกอบการนะครับนะเพราะเราก็เสียในส่วนที่ควรเสียเราทำหน้าที่ในการเสียภาษีแล้วความจริงช่วงนี้พวกเราเองนะครับนักบัญชีและผู้ประกอบการเนี่ยควรจะรณรงค์กัน นะครับว่า ทำบัญชีเดียวปลอดภัยสบายใจกู้เงินก็ง่าย เอาไปตัดสินใจในธุรกิจก็ง่าย นะครับนะควรวางแผนกันดีๆครับนะที่สรรพากรแนะนำผมว่าไม่ถูกต้องนะครับ จ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากบุคคลธรรมดาหักณที่จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นำส่งด้วยแบบอะไรนะครับอันนี้ก็มีเยอะแยะไปนะครับคุณจันทิมาก็พูดตรงนี้ว่าหักณที่จ่ายกรณีจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยหักไว้ 15% นะครับบุคคลธรรมดาหักไว้ 15% นะครับถ้ากู้ยืมบุคคลธรรมดาเนี่ยหักไว้ 15% ยื่นด้วยแบบภงด2นะครับสิ้นปีบริษัทก็ต้องไปรวมยื่นด้วยแบบภงด2กอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากให้อาจารย์ไลฟ์เรื่องการคิดค่าเสื่อมอาคารสำนักงานของตนเองอาคารสำนักงานกิจการเช่าควรคิดค่าเสื่อมราคากี่ปี ค่าเสื่อมราคานะครับของสำนักงานตนเองอ่ะเราก็คิดไม่ต้องไลฟ์หรอกครับนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกันนะครับในเรื่องของค่าเสื่อมราคาแต่ตอบเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่าค่าเสื่อมอาคารสำนักงานเนี่ยเราก็ถ้าเราสร้างเองใช่ไหมครับก็เป็นอาคารถาวรก็คิด ไม่น้อยกว่า 5% ไม่ใช่ไม่เกิน 5% นะครับก็คือ20ปีนั่นเองแต่คุณอาจจะ อาคารนี้มันมีอายุการใช้งานถึง40ปีเรามองดูแล้วเพราะสัญญาเช่าที่ดินเราก็ทำไว้40ปีหรือ33ปีคุณก็ตัด นะครับ33ปีก็ได้เพราะมันก็จะน้อยกว่า 5% คือไม่เกิน 5% อ่ะมันอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เรา แต่อย่าให้เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับก็ดูมาตรฐานบัญชีคุณว่าท่านมีผู้มาประเมินแล้วอาคารเนี่ยมันใช้ได้ถึง30ปีก็ไม่จำเป็นจะต้องตัด20ปีนะครับ ส่วนอาคารของกิจการที่เช่าเนี่ย ถ้าเราเช่าเนี่ยนะครับก็ต้องดูสัญญาเช่าถ้าเช่าเป็นเดือนก็ไม่มีค่าเสื่อมอยู่แล้ว นะครับถ้าเช่าเป็นเดือนก็ไม่มีค่าเสื่อม เพราะ มันเป็นค่าเช่าอยู่ไปเลยไง นะครับยกเว้นว่าถ้าคุณเช่าแล้วคุณต้องจ่ายค่าแป๊ะเจี๊ยะ นะครับสิทธิการเช่าสัก10ปีเป็นเงิน1ล้านบาทอันนั้นก็เป็นเรื่องของตัดค่าเสื่อมในเรื่องของสิทธิการเช่าตามอายุสัญญาเช่า นะครับก็ฝากตอบไว้เบื้องต้นนะครับแล้วมีโอกาสได้มาไลฟ์ในเรื่องของค่าเสื่อมราคากันนะครับ ภาษีถูกหักที่จ่ายใช้ไม่หมดภายใน1ปีสามารถนำไปใช้ปีถัดไปไม่ได้นะครับใช้ไม่หมดต้องขอคืนเท่านั้นนะครับใช้ในปีถัดไปไม่ได้เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับ